สวัสดีค่ะแล้วทุกคนก็อยู่ในช่องดูยังอ่ะ
สวัสดีครั บ ดูยังอ่ะปรุงอากาศเปลี่ยนนิดหน่อยต้องขออภัยด้วย วิตามินซีปะเนี่ยแกจะเป็นวิตามินซีปะแล้วฉันป่วยอยู่พอดี อันนี้อะไรจะเข้าปะเนี่ย
ลูกค้าไม่ได้เข้าแต่อย่างใดลูกค้าไม่ได้เข้าแต่โดนเด็กๆตกค่ะทุกคน
อ้าว เออมันใหม่กิ๊กแกะกล่องอ่ะ แกว่ามาสิ
ใช่ขออธิบายนิดนึงนะคะได้มีโอกาสไปร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวค่ายน้องใหม่นะคะ
อืม
BRIQ Entertainment ค่ะ ภายใต้การดูแลของ RS Music นะจ๊ะ
IS ใช่ โอ้เลิศนะ
ใช่ก็คือเขาได้เปิดตัวนะคะ พร้อมกับชม MV เปิดดิ
อ่า
เป็นรุ่นใหม่ไฟแรงบอกเลยว่า เดี๋ยวขอเล่านิดหนึ่งก่อนก็คือ BRIQ อ่ะมาจากรูบิก
อืมอ๋อ
ที่เขาเล่นกันคือมีการพลิกแพลงต่างๆ
อืม
นั่นแหละก็คือเขาบอกว่าอาจจะมีการแบบอุ๊ยวงนี้เดบิวต์5คน วงนี้เดบิวต์3คน แต่ก็อาจจะมีโปรเจกต์ที่สลับทีมกัน
อืม
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าแนวแบบแนวเพลงใหม่ก็ต้องมีสไตล์ใหม่ๆ
อ๋อ ซึ่งเข้ากับคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือ ลูกบิด
BRIQ ก็คือพลิกแพลงไปได
พลิกแพลงไปเรื่อยๆโยกย้ายใส่สะโพกกันไป
้ ก็ต้องขอชื่นชมเลยนะ คือพอได้ไปเห็นกับตาแล้วรู้เลยว่าโหเด็กสมัยใหม่อ่ะ
อืม
คือเขาเก่งจริงๆ เขาทีมแบบคุณภาพคุณภาพเต้นก็เต้นร้องก็ร้องแล้วแบบฝีมือหน้าตานี่คือแบบทุกคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
เออ นั่นน่ะสิ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าคำว่าเด็กฝึกเนี่ย มันอยู่ในประเทศไทยแล้วอะ
อ๋อใช่เขาไม่ได้เล่นๆนะเขาทุกคนเขาฝึกกันมาก่อนนะแบบไม่ได้แบบมาถึงปุ๊บจับใส่กระด้งแล้วก็เดบิวต์เลย
ใช่ไหม เออ ขายเลย เออ มีขั้นตอนนะเต้นเอาตายอะสิ
ใช่ แล้ว เต้นเอาตายเลยเหงื่อนี่ปรักปรักปรักแบบอุ้ยลูกเห็นแล้วเห็นลายหนูเต้นแล้วชัดมาก
<laughs> เออเห็นแล้วแม่เห็นแล้วลูก อ่ะ กับบทเพลงแรกของเขาดี เปิดดิ
เปิดดิ
เออ ทำไมล่ะ
เปิดปดิเปิดดิปดิเปิดดิปดิเปิดดิดิเปิดดิ
จริงไหมเนะ
ขายอยู่
<laughs> เอาเหรอขายอยู่
ขายอยู่ ขายอยู่
เส้นเสียงเดียวกัน
ก็นั่นแหละ
อ่ะก็มาทำความรู้จักกันใหม่ๆเลยแล้วกันนะ เราก็ไม่มี Data ข้อมูลอะไรมากมายนะ
โอ้
ก็เดี๋ยวรู้จักกันไป
พี่เขาบอกว่าอ่านในเพจ release ในเพจ
อ่ะได้เหรอ
Data เต็ม
อ่ะเหรอ
เยอะอ่ะคนนี้ยังไม่เคยเห็น MV
เอา เออ ว่ามันจะเป็นเฉกเช่นไร
ใช่ ฉันก็ดูแต่หน้าน้องอะฉัน <laughs> MV ไม่แน่ใจ
แกไปดู performance เข้ามาไง
อ่ะ
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ กับ เปิดด
เปิดดิ
ี
D-DAY D-DAY เนี่ยฉันถึงได้บอกไงว่าเขากลับมาแล้วเธอ
หู อุ้ย
B to the R I Q. It's Yes sir.
เราเป็นใครไม่ต้องเพ้อคงไม่มีสิทธิ์
เคยจะลองแค่สมมติมันก็ยังผิดเตรียมโปรไฟล์แล้วทุกครั้งต้อง delete it
So ไอ้ที่คิดไม่ต้องไปทำมันไม่มีทาง
ไม่ว่าไงก็จะทำให้ถึง D-DAY ใครกังวลเราไม่ค่อยมั่นใจ but we play เองคนที่เราต้องชนะก็คือตัวเอง No rain no flower
ความจริงกับความฝันใกล้กันแค่กลั้นใจ
เอาหรือไม่เอาก็แค่ get out your mind ใจมีรักเปิด one night เปิด let's see boom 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 เห็นแล้วใช่ไหมไม่มีวันไหนมองมากกว่านี้
วู้
อะไรจะเกิดก็
Birthday birthday birthday
Birthday birthday birthday birthday
birthday birthday birthday
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
birthday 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 birthday
อ๋อรวมๆทั้งหมดเหรอ
โลกไม่มีสนอะไรอยู่
ใช่ทุกคน
ห้ามไม่ไหวใจมันอยากรู้ มันจะพังมันจะพังก็ต้องลองดู
ไม่ต้องแค่ about rules ให้มันรู้ไป
Welcome to the next station, it's our time. ไม่สำคัญเราเคยเป็นใครหรือเขามองเรายังไงแค่รู้ว่าเราคือใครก็พอแล้วถึงมีใครบังคับให้เป็นถ้าตอนนี้เราคิดเปิดโลกวัน
ถ่ายที่ไหนอ่ะ
อ๋อเออเนาะ
นี้มีที่เกิดอยู่อีกตั้งเยอะฉันตามทุกเรื่องที่เธอทำฉันมั่นใจทุกคำเพราะรักเธอ
อุ้ยอุ้ยบท
ห้ามห้ามเลยห้ามทิ้งให้รอกัน น่าเชื่อมันเธอนะ baby baby
ความจริงกับความฝัน
เฮ้ย
ใกล้กันแค่กลั้นใจ
ไอ้เต้า
เอาหรือไม่เอาก็แค่ get out your mind ใจมีรักเปิด one night เปิด let's say boom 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 เป็นแล้วใช่ไหมไม่มีวันไหนมองมากกว่านี้
Birthday birthday
อุ้ยเลิศ
เนาะ
birthday
จัง
birthday birthday birthday
เออเอออ่ะ
birthday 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 birthday
เหมือนเพนกวิน จะทำ
โลกไม่มีสนอะไรอยู่
ห้ามไม่ไหวใจมันอยากรู้ มันจะพังมันจะพังก็ต้องลองดู
ไม่ต้องแค่ about rules ให้มันรู้ไป
อุ้ยไซไฟเวอร์
Yeah. Haha.
ตันละ
Let's get it,
เข้าใจคำว่าตันละปะ
let's get it. We're gonna do what we do, let's get it.
We at it, we at it. Baby, yes sir, yes we at it.
เฮ้ย
Go make it, go make it. We're gonna make it rain, bada boom เปลี่ยนแล้วมันเปิดแล้วเธอเปิดได้หรือยังทำใจดูอีกครั้งอีกครั้งมา โลกทั้งใบวันนี้นะฟรีเราแล้วต้องเอาแล้ว
อันนี้ มักกะสัน
ทำงาน
จำได้
อ๋อเหรอ
ทุกวันแต่ทุกแนวก็ขนาดแมวยังไม่เป็นเซเลบเลย Yeah, alright จะเกิดก็
Party birthday, party birthday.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 
มีสอนอะไรอยู่
ไม่ว่าฉันมันอยากรู้
มันจะปังมันจะพังก็ต้องลองดู
ก็ลองเปิดลองเปิดทาดาดาดา
น
Never turning back, I got the track of rhythm, so many left.
ี่
We gonna make until we see you at the top. To the energy, the new degree, we guarantee the referee can say we B.I.G. and make it any stop.
Oh, popping up, chopping up, shake it up, yeah. Yo, what's up, break it up, we here to top that. So me steady, getting ready, make it lit and no more pity. Time to mark the territory, we gon' make some history.
Make the history
ให้เขาทำไป เรามันคนดู
ก็ดูแล้วมันอินนะ
อ๋อ
ก็คือเปิดดีก็คือ D-Day นะคะ เป็นแบบเป็นวันที่ดีแล้วที่เด็กทั้ง 23 คนเนี้ยจะมาเดบิวต์ให้ทุกคนได้ดู
อ่าคือสื่อความหมายใน MV ก็เหมือนกับว่ามันจะมีแบบเป็นกรอบเนาะที่เขาจะตั้งให้เป็นแบบเป็นเหมือนหุ่นยนต์นะแต่ก็จะมีคนที่แบบว่าเอ้ยเราจะอยู่แบบนี้เหรอเราก็แบบออกมาจากที่เราเคยเป็นดีกว่า
อืม อ่า
เออโดยจะมีคนมาชูดอย่างนี้แห
ใช่ที่เป็นมือปีศาจมาใช่ไหม
แม่นาคอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เราก็ดูละครไทยอ่ะ
อะไรเหรอเด็กๆคือมะนาว
เออ <laughs> ก็นั่นแหละก็คือเขาบอกว่าอยากให้แบบว่ามี energy ในการที่แบบกล้าแสดงออกออกจากกรอบก็คือ
อืม
เราอ่ะอยากทำอะไรอ่ะเราก็ต้องได้ทำแบบตามที่เราฝันไว่
ใช อย่าเพิ่งไปกลัวอะไร
้ ใช่ คือแนวเพลงอ่ะทุกคนมามีฮุกกี่ท่อน แล้วแต่ละอันอ่ะคือสับ
คือฉันจับได้ว่ามันคือ
อืม เออ
เนี่ยฉันได้หวานได้นะ
เออ
แล็บเวิร์
แล้วก็ performance
ตุ้ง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  คือแบบ เขาขมวดมาใน3 นาที55
ใช่ไหม
ว่าแบบฉันทำได้หมดแล้วปล่อยแขนมา
ดี นั่นแหละดีแล้วก็เห็นกลับ เออ
<laughs> นั่นแหละแบบ
ใช่ไหมเธอดูทุกคนเห็นใช่เปล่าว่าเขาอะเอาทุกอย่างว่าคือเด็กทั้งหมดเนี้ยสามารถทำได้ทุกอย่างสามารถพลิกแพลงแต่ละแบบแนวดนตรีเอ่ยการเต้นเอ่ย performance เอ่ย
ดูออก อ่าใช่ เขาใส่มาเลยให้เราเห็นว่าแบบทำอะไรได้บ้าง
อืม
อืม
ก็คือทีเดียวจบ
ค่อนข้างครบเครื่องนะแต่อันนี้เขา
ใช่
จับแมท ไอ้นี่กันยัง
อะไรเหรอ กรุ๊ปเหรอ
กรุ๊ป
เดี๋ยวจะมีเดบิวต์ได้ยินมานะว่าจะมีเดบิวต์ก่อน2กรุ๊ปก็คือเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพบรรยากาศนะคะท้ายคลิปที่เก็บมาให้ก็คือจะเดย์ก่อน2กรุ๊ปแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็รอจับกลุ่มแล้วก็กรุ๊ปกัน
อืม อืม
แต่ว่ามีข่าวแว่วๆนะคะว่ายังมีเด็กฝึกอีกเพียบที่รอเดบิวต์แต่เปิดตัวแค่23คนนี้ก่อน
อ่า อ๋อทีละน้อย
ใช่ก็คือ
เวทีมันก็จะเต็มไงถ้าเอามาเป็นร้อยอ่ะ
ใช่ก็คือปีหน้าเป็นปีของ BRIQ Entertainment แน่นอนก็คือทั้งปีเดี๋ยวเขาจะปล่อยมาให้เราดูแบบยาวๆเลย แล้วคือเขาตั้ง goal ว่าจะ go inter
อุ๊ย
ให้ได้จะได้รู้ว่าศักยภาพของนักร้องนักแสดงไทยเนี่ยมัน
อุ๊ยเลิศนะ
จึ้ง มันต้องประจักษ์ เพราะว่ามันไม่ได้มงมันก็ต้องลงอันนี้แหละ
แขนโว้ย ร้องไห้แล้ว
จริง อ่ะก็ฝากด้วยนะคะ ทั้งเด็กๆทั้ง 23 คนเดี๋ยวอ่านรายละเอียดตามในคอมเมนต์ละกันเพราะว่า <laughs> มันเยอะ
จำไม่ได้
<laughs> มันเยอะเออ
ได้บางคนนะ
ใช่
อ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะครับกับ
อืม
ใจ but we play เองคนที่เราต้องชนะก็คือตัวเอง No rain no flower
ความจริงกับความฝันใกล้กันแค่กันใจ เอาหรือไม่เอาก็แค่ get out your mind ใจมีระเบิด one night เปิด Let's see boom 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 เห็นแล้วใช่ไหมไม่มีวันไหนมองมากกว่านี้
อะไรจะเกิดก็
Party birthday party birthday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  โลกใบนี้ซ่อนอะไรอยู่
ห้ามไม่ไหวใจมันอยากรู้ มันจะปังมันจะพังก็ต้องลองดู
ไม่ต้องแค่สบาย rules ให้มันรู้ไป
Welcome to the next station, it's up time ไม่สำคัญเราใครเป็นใครหรือเขามองเรายังไง แค่เรารู้ว่าเราคือใครก็พอแล้วถึงมีใครบังคับให้เป็นถ้าตอนนี้เราคิดเปิดโลกวันนี้มีที่เกิดอยู่อีกตั้งเยอะตามทุกเรื่องที่เธอทำฉันมั่นใจทุกคำเพราะรักเธอ ห้ามห้ามเลยห้ามทิ้งให้รอกัน น่าเชื่อมันเธอนะ baby baby
ความจริงกับความฝันใกล้กันแค่กันใจ เอาหรือไม่เอาก็แค่ get out your mind ใจมีระเบิด one night เปิด Let's say boom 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 เป็นแล้วใช่ไหมไม่มีวันไหนเรารักกว่านี้
Party birthday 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 party birthday
โลกใบนี้ซ่อนอะไรอยู่
ห้ามไม่ไหวใจมันอยากรู้ มันจะพังมันจะพังก็ต้องลองดู
ไม่ต้องแค่ about rules ให้มันรู้ไป Yeah. Haha.
Yeah.
Let's get it, let's get it. We're gonna do what we do, let's get it.
We at it, we at it. Baby, yes sir, yes we at it.
Go make it, go make it. We're gonna make it rain, what a boom bap. เปลี่ยนแล้วมันเปิดแล้วเธอเปิดได้หรือยังถามใจดูอีกครั้งอีกครั้งมันโลกทั้งใบวันนี้นะฟรีเราแล้วต้องเอาแล้วช่องทางนั้นโลกให้ทุกวันแต่ฉันแนว ก็ขนาดเรายังไม่เป็นเซเลบเลย Yeah, alright, you got go.
Party birthday, party birthday.
Party birthday, party birthday.
Party birthday, party birthday.
Party birthday, ห้ามไม่ไหวฉันมันอยากรู้
Never turning back, I got the track of rhythm, so many less we gonna make until we see you at the top. To the energy, the new degree, we guarantee the referee got said we B.I.G. and make it any stop.
Drop it up, drop it up, shake it up, yeah. Yo, what's up, break it up, we here to top that. So me steady, get ready, make it lit, and no more panic. Time to mark the territory, we gon' make some history.
All right, all right. B to the R I Q. It's BRIQ, it's BRIQ. Everybody, let's go one more time. Go.
Bring it to fly, we so ready to the dead with the less with less.
ขวางกันไม่ได้อย่าขวางเธอคิดว่ายังไม่บายไม่ปลอดภัยเธอจะเสี่ยงกับฉันไม่ปลอดภัยพร้อมมันก็ยิ่งกว่าพร้อมไม่พร้อมก็คงไม่มาละเอามา จะว่ายังไงก็ว่ากัน
Cut the music, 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 cut the music.
To the K, to the O, to the T, I, C, young, white and free. You better come with me, no pain, no gain. Let's say I'm so free, 'cause you know time to hesitate. Groove your body. Yo, can you see and show me what you got? Bring it on, bro, it's getting hot. It's not tonight, 'cause I'm free to play. ขวางกันไม่ได้อย่า To the K, to the O, to the T, I, C, number one with the fear, I'ma let you see. Come on and join this, a free to play.
No flower.
ความจริงกับความฝันใกล้กันแค่กันใจ เอาหรือไม่เอาก็แค่ get out your mind ใจมีรักเปิด one night เปิด let's see boom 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 เห็นแล้วใช่ไหมไม่มีวันไหนมองมากกว่านี้
อะไรจะเกิดก็
Party birthday party birthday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 
โลกใบนี้ซ่อนอะไรอยู่
ห้ามไม่ไหวใจมันอยากรู้ มันจะปังหรือจะพังก็ต้องลองดู
ไม่ต้องแค่ about rules ให้มันรู้ไป
Come to the next station, it's up time. ไม่สำคัญว่าใครเป็นใครหรือเขามองเรายังไง แค่รู้รู้ว่าเราตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมคนรักฉันอย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวแล้วไง ว้าวก็เล่นอย่างนี้เสให้ได้อย่างนี้เสก็ฉันมายุมายุมายุมาแต่คนนี้เด็กก็ฉันมาตื้อก็ฉันมาให้จับก็ฉันมาลิงลิงลิงแล้วเธอก็ให้น่ะขี้โกงฉันมักหยาบแล้วใจก็ยากหยาบจะทำแบบนี้ไม่ดีไม่เอาสิคนมาคิดมากอย่างนี้ก็แย่เด็อย่างนี้ก็เหงาเด็แล้วหันมาคิดถึงเธอทำไมไม่รับผิดชอบหน่อยเซ ฉันกลายเป็นอะไรที่ตึกตักใจไม่เคยจะทึกทักเธอฉันเป็นล้อเล่นไปนิดเธออย่ามาชิดมาทำให้คิดคิดคิดถึงเธอ ยิ่งใกล้เป็นอะไรที่ตึกตักใจไม่เคยจะทึกทักเธอทำเป็นล้อเล่นโกรธแล้วนะเธอโกรธแล้วนะเธอเลยมองซะ ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน อย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวได้ไงบอกตรงตรงเธอนะเธอเห็นทุกทีแล้วมันกวนใจเกิดอาการหัวใจอ่อนไหวอยู่ใกล้เธอไม่ค่อยปลอดภัยเกิดอาการหัวใจว่าชิดมาทำให้คิดคิดคิดถึงเธอ ยิ่งกลายเป็นอะไรที่ตึกตักใจไม่เคยจะทึกทักเธอทำเป็นล้อเล่นโกรธแล้วนะเธอโกรธแล้วนะเธอเลยมองซะ ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน อย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวแล้วไงบอกตรงตรงเธอนะเธอเห็นทุกทีแล้วมันกวนใจเกิดอาการหัวใจอ่อนไหวอยู่ใกล้เธอไม่ค่อยปลอดภัยเกิดอาการใจหวั่นหายเก็บไปซ่อนและห้ามบอกใครว่าฉันชอบเธอ ตกหลุมรัก
เอาส่งเสียงดังให้ BRIQ Entertainment หน่อยแล้ว เออย่าโอเคครับ แล้วก็ขอภาพนิ่งครับ ภาพนิ่งครับ ท่านผู้บริหารครับมองไปตรง โอเค และลำดับต่อไปครับ อย่างที่บอกฮะวันนี้เราได้รับเกียรติครับ กับผู้ที่สร้างตำนานวงการ T-Pop ของประเทศไทย
นอกจากนี้นะครับคำว่ารูบิกของเราเนี่ยก็ประกอบขึ้นจาก brick ก้อนเล็กๆหลายๆก้อนครับผม
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งก็เหมือนกับพวกเราที่มีความแตกต่างมีความหลากหลาย
ครับ
พอมาอยู่รวมกันก็พร้อมที่จะสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ความสนุกให้ทุกคนได้ดูกันครับ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวพอบิดบิดไปก็จะเจอสีที่เหมือนกันออกมาเป็น unit ของเรา
ใช่ครับ
มันคือความแตกต่างที่ลงตัว
ใช่
นะครับ ยิ่งบิดยิ่งสนุกยิ่งติดตามก็ยิ่ง
กันแต่ละด้านนะคะก็จะมีหลากหลายสีแล้วก็เป็นหลากหลายสีที่ชัดเจนค่ะ ยิ่งบิดก็ยิ่งสนุกใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับพวกเราแต่ละวงเนี่ยแหละค่ะ ที่ถ้าได้ทำความรู้จักรับรองว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ให้น่าติดตามแน่นอน
โอ้
เหมือนกับ DNA ของค่ายเราค่ะ ที่บอกว่า Unleash the Unexpected ค่ะ
อ่า ต่อพี่คิวไม่รู้จะขึ้นไปตรงไหน ยืนตรงนี้แล้วกัน อ้าว น้องๆครับ วันนี้ถือว่าเป็นการเดบิวต์ของพวกเรา แล้วก็เป็นการเปิดตัวค่ายน้องใหม่ด้วย ในวงการ T-POP เพราะนั้นอยากจะให้น้องๆนะครับ แนะนำตัวทีละคนสยามสแควร์เดี๋ยวน้องๆเขาแนะนำตัวแล้วส่งเสียงกรี๊ดเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ เริ่มจากคนแรกใกล้ๆกับพี่คิวก่อนเลย คนแรกชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับกัสบริกครับ
เออเออดีมากดีมาก
สวัสดีครับบาเบลบริกครับ สวัสดีครับทาดาบริกครับผม
สวัสดีครับ พร้อมบริกครับ
สวัสดีค่ะ เค้กบริกค่ะ
โว้ แนะนำแบบธรรมดาก็ไม่ได้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ เพลงบริกค่ะ
เออเดี๋ยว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 เราเห็นเพื่อนเราแล้วเราจะยอมเหรอครับ คือพี่ว่ามันจะน้อยไม่ได้แล้วนะครับ เออเออเออ
สวัสดีค่ะ เพลงบริกค่ะ
เอาแล้วแหละ เดือดร้อนคนต่อไปแล้วแหละ ยาวแล้วแหละผู้หญิง
โยโย่สวัสดีค่ะใบเตยบริกค่ะ
เออ เออ เอาแล้วคิดกันเลยนะที่เหลือคิดกันเลยนะ
สวัสดีค่ะ เอ็มบริกค่ะ
โอ้ เออเออเออ
สวัสดีค่ะ เดียนาบริกค่ะ
เออ เอาละเริ่มเยอะขึ้นเรื่อย ๆ แล้ว <laughs> นางสาวไทยมากหนู
สวัสดีค่ะ ทูลิปบริกค่ะ
เออ เออ นึกถึงโค้ชเชเลยนะครับท่าเมื่อกี้
ค่ะ ก็ สุพรีมบริกค่ะ งานยากมากค่ะ
งานยากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ นิงกิตบริกค่ะ
โอ้ น้อยแต่มาก เปลี่ยนไมค์ก่อนนะลูก เปลี่ยนไมค์ก่อนนะลูก เอาใหม่ครับ
Hi guys, it's Minimix from BRIQ. What is good? สวัสดีค่ะ ดีน่าบริกค่ะ
เออเออโอ้ เออ รบกวนผู้ชายสี่คนตอนท้ายด้วยนะครับ อย่าน้อยนะครับ พี่คิวขอเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สิตาบริกค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ แองจี้บริกค่ะ
เออ
Oh my god <laughs> ยังไงล่ะคะทีนี้ สวัสดีค่ะ Gracie Brick ค่ะ
เออ ยังไงกันล่ะทีนี้ <laughs> เออค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ For Me Brick ค่ะ
เออ อืม โอ้โห full turn
ก็ตายเราแล้วอะเนาะ
เออ เอาสิ เอาสิ เอาสิ
เนื้อหนาวบริกค่ะ
เอาแล้วแหละสี่คนสุดท้าย พี่ขอนะ อย่าน้อยนะ
ผมว่ามาแบบน้อยๆดีกว่าครับ
เออ
สวัสดีครับท่านคุณบริกครับ
โอ้มาน้อยแต่เสียงเยอะ
Yo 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 what's up?
สวัสดีครับฟรอง Brick yeah
เออ เป็นการแนะนำชื่อที่มี skill มาก ครับผม
อ่ะแป๊บนึง 3 2 1
โอ้โหคัดตัวเองด้วย
สวัสดีครับโยชิบริกนะครับ
เออ เอาสิ เอากับเขาสิ
คนสุดท้ายนะฮะ
ครับ
คาดหวังมาก
3 2 1 5 6 7 8 ครับ
<laughs>
สวัสดีครับก่อบริกครับ
เออ และนี่คือ 23 ศิลปินนะฮะภายใต้สังกัด BRIQ Entertainment
ค่าย BRIQ นั่นเองนะ
ใช
ที่แบบว่าอะไรว่าอะไรมาให้เราได้ชื่นชมผลงานกันอีกเรื่อยๆ
่ อืม
เออ เอาใจช่วยนะ
ใช
มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้นะเนี่ย
่ ถูกขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะติดตามผลงานขอให้น้องๆปังๆนะจ๊ะ
อืม อืม
ใช่เดียว
ก็ไปติดตามรับชมนะกับค่ายนี้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะได้ทาง RS Music Thailand นะฮะ YouTube นั่นเองนะ ปล่อยในนี้แน่นๆแน่นอนนะในปีหน้า โอเคครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกับน้องๆใน MV แรกดีกว่าว่ากรุ๊ปไหนจะได้เดบิวต์ก่อนกันอ้าวตื่นเต้นฉันเราปักเมนไว้แล้ว
เอ อ จริงเหรอ
แต่ไม่บอกหรอกเพราะว่าเราเป็นสื่อหลักเราต้องรักทุกคนอย่างเท่าเทียม <laughs> โอเค
<laughs> จุจุ
วันนี้ก็ฝากทุกคน คอมเมนต์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้สองคนด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
ไปดูกันเลยจ้า
ปฏิเปิดดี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 เนี่ยเพลงมันเร้าใจ
ให้เขาไปดูของจริง ก็เหมือนแกไปแล้วก็ไม่ได้เต้นแบบนี้ไง
ใช่เราต้องนั่งสงบเสงี่ยมยังไงแบบ
ถ่ายรูป
แล้วก็คุยแบบเบาๆนะคะ อันนี้ จะเปิดดีจะเปิดดีอย่างเงี้ย
เอาไปดูของจริงกันเลยเดี๋ยวเวลา